วันนี้พามาแกะนะครับ แกนซักเครื่องซักผ้ารุ่นธรรมดานะครับ ของแท้ รุ่นนี้นะครับ PS 140WJ-1 นะครับ แกนซักเครื่องซักผ้านะครับ HITACHI ขนาด 14 กิโลถังซัก ถังปั่น 12 กิโลนะครับ PS 14WJ-1 นะครับ ขนาดแรงดันไฟ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับกำลังเข้ากำหนด 800 วัตต์นะครับ ความจุถังซัก 14 กิโลนะครับ สลัดปั่นแห้ง 12 กิโลนะครับ มาตรฐานการล้าง 14 กิโลนะครับ น้ำหนัก 4.45.5 กิโลกรัม ก็มาอาการแกนซักเสียนะครับ แกนซักเสียก็ประมาณนี้นะครับ มันจะขวิดนะครับ โมเล่มันจะหมุนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับรั่วนะครับ มีการสึกแล้วก็รั่วนะครับ ให้เราทำการเป็นยกชุด แล้วก็เป็นของแท้เท่านั้นนะครับ ของเทียมใช้ได้ไม่นานนะครับ กับราคานะครับ กับราคา ซื้อของมานะครับ 1,350 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ part ตามนี้เลยนะครับ ของแท้นะครับ part CC นะครับ 00002985 นะครับ HITACHI นะครับ Make in Thailand นะครับ ราคาแกนซักที่ 1,350 บาทนะครับ แนะนำของแท้เท่านั้นนะครับ ลองแกะดูนะครับ สำหรับของแท้นะครับ มันจะมี ตัวแถมนะครับ ราคาแต่ละที่ขายไม่เท่ากันนะครับ ก็ประมาณไม่เกิน 1,500 บาทนะครับ แกนซักนะครับ ราคาไม่เกิน 1,500 บาทนะครับ 2407008 008นะครับ ก็เวลาเราแกะนะครับ ของแท้นะครับ จะแน่นหนานะครับ แล้วก็มาเจอแกนซัก แล้วก็จะมี พลาสติกรองนะครับ แถมพลาสติกรองมานะครับ รองตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยก กรอบขึ้นมานะครับ สำหรับแกนซักก็ถ้าเป็นของแท้มันจะทนทานนะครับ เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักซัก 12 กิโลนะครับ ถ้าใช้เราใช้ของปลอม ของเทียบของเทียมไม่โอเคนะครับ มันจะเสียง่ายนะครับ ก็ได้มาตัวนี้ แล้วก็เป็นแกนซักของใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับของใหม่ของแท้นะครับ 1,350 บาทนะครับ ถ้าสั่งในเน็ตก็อยู่ประมาณ 1,500 นะครับนี่ผมสั่งราคา ศูนย์บริการนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ครับช่องนายช่างด้วยนะครับ ก็มีข้อมูล เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม อัพข้อมูลนะครับมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวประกอบนะครับสำหรับตัวนี้ ประกอบเข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ